ข้อต่อมาข้อ 8 เขาบอกว่าจงหาความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างจุด A กับ B เขาให้มาอย่างนี้ รูปเล็กมาก ก็ อย่างแรกเลยเราต้องกำหนดทิศทางการไหลของกระแสก่อน สังเกตดูเรามีเซลล์ไฟฟ้า 2 ตัวใช่ป่ะ 6 กับ 12 เราจะกำหนดให้กระแสไหลทางไหน ถ้ากระแสไหลจากด้านบน ลงด้านล่าง คือไหล ยังไง ไหลทวน ใช่ไหม ถ้ากระแสไหลทวนใช่ป่ะ มันจะเอา 12 ตั้งลบด้วย 16 ค่า ซิกมา E ผลรวมของเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยจะติดค่าลบใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดเรากำหนด กระแส ไหลตามเข็ม ไหลทางนี้ จะทำให้ 16 เนี่ยตั้งแล้วก็ลบ 12 ทำให้ผลรวมของเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดทิศของกระแสเป็น ไหลทางนี้ โอเคนะ เราเจอวงจรอย่างนี้เราต้องหาค่ากระแสก่อน กระแสไฟฟ้าหาได้จากสูตร I เท่ากับซิกมา E ส่วนด้วยซิกมา R เรากำหนดทิศของกระแสแล้ว กระแสอันแรกผ่าน 16 โวลต์ใช่ป่ะ 16 โวลต์ เซลล์ไฟฟ้าหันหน้าตามทิศของกระแสก็เป็นบวก 16 ไปเจอ 12 12 เนี่ยหันหน้าทวนกระแสก็เป็น ลบ ส่วนด้วยความต้านทานรวมทั้งวงจร ก็มี 2 3 1 2 เอามาบวกกันหมดเลย 2 บวก 3 บวก 1 บวก 2 เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ ข้างบนเหลือ 4 ข้างล่างเป็น 8 ก็เท่ากับ 1 ส่วน 2 แอมป์ อันนี้ก็คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจร ส่วน ความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับจุด B เขาหา V AB จาก A ไป B ใช่ไหม แต่เราคิด กระแสเนี่ยสวนใช่ป่ะ เวลาเราแทนค่ากระแสก็ต้องติดค่าลบด้วยนะ เพราะว่าเราคิดจากตรงนี้แล้วกระแสมันไหลสวน เราคิดสวนกระแส กระแสก็ต้องเป็นลบ โอเคนะ เราคิดจากจุดนี้มาจุดนี้แล้วกัน เพราะว่ามันง่ายดี เราจะคิดจากจุด A ไป D ไป C ไป B ก็ได้ แต่มันเยอะ มันไกล ยังลำบาก เราคิดจากจุด A มาจุด B เลย โอเคนะ เราก็มีสูตร VAB VAB บวกด้วยซิกมา E เท่ากับซิกมา IR อันนี้คือสูตรของเรา VAB แล้วก็ เราจะหาแล้วก็ติดค่าไว้ เซลล์ไฟฟ้าซิกมา E เนี่ย เรามาดูกันว่าตัวนี้มันผ่านเซลล์ไฟฟ้ากี่ตัว มันเดินทางมาปุ๊บมันผ่านเซลล์ไฟฟ้า16ใช่ป่ะ เราคิดทางนี้แต่เซลล์ไฟฟ้ามันดันหันหน้าสวนกับ ทิศที่เราคิดใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา16เนี่ยมาลบออก ลบ16 I มีค่าอะไร มี R ตัวหนึ่งคือ R เป็นความต้านทานภายในใช่ไหม2โอห์ม เราคิดสวนกระแสใช่ป่ะคิดจาก A มา B ทิศนี้แต่กระแสไหลจากขวามาซ้าย เพราะฉะนั้นเวลาเราแทนค่า I ก็ต้องติดค่าลบด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องติดค่าลบ1ส่วน2คูณกับ R R มีค่าตัวเดียวคือค่า2โอห์ม เพราะฉะนั้นก็ตัดกัน เหลือลบ1 16ย้ายมาเป็น15โวลต์ VAB ก็ตอบ15โวลต์นั่นเอง แค่นี้ ข้อต่อมาข้อ9ข้อ9เขาบอกว่าหลอดไฟ หลอด1มีความต้านทาน44โอห์ม ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า220โวลต์ ถ้าเปิดไฟนาน20นาที T จงหาพลังงานไฟฟ้าที่ใช้พลังงานก็คือจูล อันนี้โอห์มก็เป็น R อันนี้ก็เป็น V มีตัวแปร3ตัวคือ T R แล้วก็ V ใช่ไหม เราเริ่มต้นจากสูตรกัน งานมีสูตรเท่ากับ QV แล้วมันจะเท่ากับ ITV ด้วย แล้วก็เท่ากับ V กำลังสอง ส่วน RT ด้วย โอเคนะ แล้วก็เท่ากับ I กำลังสอง RT เหมือนกัน เรามีสูตรอยู่1 2 3 4 4 อัน เขาให้ T ให้ R ให้ V มา เราจะใช้สูตรไหนดี สูตรไหนที่มีตัวแปรครบเลย T R V ก็สูตรนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตรนี้ในการคำนวณ พลังงานเท่ากับ V กำลังสอง ส่วน RT แทนค่า V มีค่า 220 โวลต์ 220 ยกกำลังสอง T คือ 20 นาทีก็เอา 20 มาแทน แทนอย่างเดียวไม่ได้ต้องคูณกับ 60 ด้วยเพราะว่ามันเป็นนาที เราต้องทำให้เป็นวินาที แล้วก็หารด้วยความต้านทานเขาให้มา 44 โอห์ม หักลบคิดเลขดูแล้วก็จะเท่ากับ 1,320,000 จูลนั่นเอง ก็ลองไปคิดเลขดู ต่อมาข้อ10ข้อสุดท้ายแล้ว บ้านหลังหนึ่ง ใช้เตารีด1,000 วัตต์ 220 โวลต์ วันละ 2 ชั่วโมง ตู้เย็น 200 วัตต์ 220 โวลต์ วันละ 10 ชั่วโมง และหลอดไฟ 40 วัตต์ 220 โวลต์ 5 หลอด วันละ 4 ชั่วโมง ในเดือนมีนา เดือนมีนามีกี่วัน 31 จะเสียค่าไฟกี่บาท กำหนดค่าไฟหน่วยละ 2 บาท เดือนมีนามี 31 วัน ฟิกไว้ก่อนเลย การหาค่าไฟเราก็ต้องหา unit ของแต่ละเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนใช่ไหม มาเราหา unit ก่อน unit ของตัวแรกคือเตารีด unit เตารีด การหา unit เนี่ยก็เอาค่าของวัตต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนั้นคูณกับชั่วโมงแล้วก็หารพัน เตารีดมีค่ากี่วัตต์ 1,000 ใช่ปะ เอา 1,000 วัตต์มาตั้งคูณกับชั่วโมงที่ใช้ก็คือ 2 ชั่วโมง หารด้วยเป็น 1,000 ก็จะได้ออกมา 2 unit หา unit ของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่ 2 ก็คือตู้เย็น ตู้เย็นเท่ากับ 200 วัตต์ 200 ตั้ง คูณด้วยชั่วโมง ก็วันละ 10 ชั่วโมง คูณ 10 ส่วนด้วย 1,000 ก็จะได้ค่าเท่ากับ 2 unit เหมือนกัน ต่อไป unit ของหลอดไฟ unit ของหลอดไฟเนี่ย หาจากวัตต์ใช่ป่ะ วัตต์หลอดไฟเท่ากับ 40 วัตต์ คูณกับชั่วโมง 4 ชั่วโมง แต่เขาใช้ 5 หลอดใช่ป่ะ อันเนี้ยต่อ 1 หลอด ใช้ 5 หลอดเราก็ต้องคูณ 5 เข้าไป แล้วก็ส่วนด้วย 1,000 ตอบ 0.8 แล้วก็เราก็หา unit รวม unit รวม เท่ากับ 2 บวก 2 บวก 0.8 ก็จะได้เป็น 4.8 unit ต่อวัน อันนี้แค่ต่อวันนะ โอเคป่ะ แต่เขาใช้ในเดือนมีนา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา unit เนี่ย เอา 48 4.8 มาคูณกับ 31 ก็จะได้ค่าออกมาเท่าไหร่ 148.8 unit อันนี้เป็นต่อเดือนละ ต่อเดือนมีนาด้วย เราได้ unit ทั้งหมดในการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนแล้ว เราจะหาค่าไฟได้จาก เอาค่าไฟ เอา unit ที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ย 148.8 เนี่ย คูณกับค่าไฟหน่วยต่อหน่วย ก็คือค่าไฟหน่วยละ 2 บาทใช่ป่ะ ก็คูณ 2 เข้าไปก็กลายเป็น 297.6 97.6 หน่วยเป็นบาทนะ ไม่ใช่ดอลลาร์ ดอลลาร์ก็เจ๊งหมด ค่าไฟก็จะได้เป็น 297.6 บาทนั่นเอง ข้อนี้ก็หมดแล้ว หมดในเรื่องไฟฟ้ากระแสตรงแล้ว โอเค ครับผม